สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็จะมาลองทดสอบเตาแม่เหล็กไฟฟ้ายี่ห้อ Smart Home นะคะ วันนี้เราจะมาลองอุ่นกับข้าวดูนะคะ ก่อนอื่นก็คือต้อง เปิดเครื่องนะคะ ตอนนี้เครื่องทำงานแล้วนะคะ จะเห็นว่าอยู่ที่ไฟอยู่ที่ เมนูอุ่นนะคะ แล้วตอนนี้ก็ กำลังเดือดแล้ว เดือดเร็วมากเลยค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็อุ่นเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะ ปิดเตาโดยกดปุ่มนี้นะคะ แล้วไฟก็จะกระพริบ ไฟก็จะยังกระพริบอยู่นะคะ แต่ว่าเราต้องรอให้ พัดลมหยุดหมุนก่อนนะคะ ถึงจะสามารถถอดปลั๊กได้